โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เกลวิวนี่
ไหนอ่ะ
เป็นเฮียอะไรเฮียเวท
ไหนพี่ใครเนี่ย ใครอ่ะ
ไม่ใช่เวทนี่หว่า
ใครอ่ะ
นิดหน่อย
ใคร ผู้ชายกอด ใครอ่ะ ใครอ่ะ อันนี้ใครพี่บุ๊กลิงเหรอเดี๋ยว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 
สวัสดีครับ
พี่ยูนะเหรอ
สวัสดี
สวัสดีครับอ้วน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะ
พี่หล่อพอจะตรงสเปคน้องไหมคะ
ไม่จริง
พอได้ไหมครับ อันนี้
ว้าว ทำไมพี่เป็นอย่างนั้นน่ะโดนสาปเหรอ
มานี่เดี๋ยวเรื่องเนี้ยพี่จะสรุปให้ฟังอยู่หน้าเกียวไม่นี่เลย
แม่พี่เป็นผู้ชายอ่ะ พี่
คือจริงๆแล้วอ่ะคือเหมือนว่ามีอ่ะโกรธเกลโกรธแบบโกรธเลยอ่ะแบบว่า เพราะว่าเขาว่าเห็นเราแบบวันๆก็คือรันหนุ่มกันใช่ไหม แล้วทีเนี้ยก็คือแบบ
นึกว่ามีชอบซะอีก
ไม่ใช่คือรันมาปุ๊บแล้วเราก็มานั่งเสียใจเขาอ่ะเขาเห็นเรารันเรามีเรา happy เขาโอเคแต่พอเราไปรันมาแล้วเรามาเสียใจร้องไห้อะไรอย่างเนี้ย มีไม่โอเคมีบอกว่ามีเป็นห่วง แต่ว่าเหตุผลที่มีทำแบบเนี้ยเพราะว่า เขาอยากให้เราแบบ เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าสมมุติว่าคนอื่นเขาชอบเราอะหรือเขาแบบว่าชอบเราหรือรักเราอะไรอย่างเงี้ย เราจะเป็นแบบไหนอะเขาก็ต้องรับได้ที่เราเป็นแบบนั้น แต่คือเรื่องเนี้ย มันไม่ได้โดน
เดี๋ยวไม่เกี่ยวใช่ไหม
มันไม่ได้โดนแค่พี่กับยูนะสองคนก็คือโดนทั้งกลุ่มเลย
ไม่แต่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อดทานเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว happy มากเดี๋ยว
พี่บอกมีไปแล้ว
เดี๋ยว happy บ้านบ้านเดี๋ยวไม่ที่ไม่เดา เดี๋ยวเดี๋ยว happy สุดๆมีความสุขมากๆเลยไม่เคย
แต่พี่ก็เห็นเกลเลิกกับพี่เคฟแล้วก็ดูเสียใจใน
มีคนมาฟ้องละ ไม่อันนี้คุณได้อธิบายไปยัง
หนูอธิบายไปแล้วครับ
เกลขึ้นรถมา
โชคดีนะน้องพี่
เจอกันโรงพยาบาลเว้ย
เจอกันโรงพยาบาล
เจอกันจ้า
หนูพี่ไปเทปส่งส่งข้อส่งข้อความมาหาเดวันก่อนเดี๋ยวไม่ได้งอมเลยนะพี่พี่เทป
แต่มันมีคนมาบอกว่างอมพุดดิ้งบอกว่างอมคนอื่นก็บอกว่างอม
เดี๋ยว งอมตอนนั้นแรกใครๆเลิกกันก็งอมเป็นเรื่องปกติค่ะ
งอมเพราะว่า
เดี๋ยว
เพราะเกลบังไงเกลไม่รักเดียวไง
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวมีเหตุผลแต่ว่าเดี๋ยวเลิกงงแล้วเพราะว่าพี่แคเหมือนจะคืนดี
ตอนนี้มาก็มีเหตุผลละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เราเดี๋ยวกำลังจีบพี่ไทก้าอยู่ถ้าเดี๋ยว
ไม่ได้
เดี๋ยวเป็นผู้ชายแล้วเขาจะคิดยังไงอ่ะ
ถ้าเรารักเขารักเราอ่ะเราเป็นยังไงเขาก็รัก
มีแล้วเดี๋ยวสามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ต้องให้เห็นว่าเข้มแข็งก่อนคือจะมันหน่อมแนมไม่ได้นะ
แล้วเฟล่ะ
ไม่ได้ห้ามอะไรนะ
เฟล่ะ
โดนหมด
เฟก็โดนเหรอ
ใช่
เจอ่ะเจเจพี
โดนหมด
พีล่ะ
โดนหมดโดนหมดตอนนี้ใครเข้าเมืองมาโดนทำอะไร
นั่นนั่นเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวว่าเดี๋ยวติดธุระต่างประเทศนี้เดี๋ยวต้องไปเล่นในดอกมี
หยุด
สองทุ่มตึงพอดีเลย
หยุดหยุดหยุด
มีเดี๋ยวต้องรีบ
มาลงมา
มีมีจะเสียตังค์เหรอ
ใช่มีมีตังค์มา
มันเท่าไหร่อ่ะมันเปลือง
ไม่เป็นไรมา
มีมีมันเปลืองตังค์อ่ะพี่เดี๋ยวต้องไปเล่นในดอกแล้วเจอกันนะฝากบอกมีด้วย
มี
มีบอกว่าถ้าเกิดใครไม่ทำ
เกลหนีเหรอ
ตัดลูก
เกล
โอเค
จะทำไหม
ค่ะก็ได้
เอาอะไร
มีบอกใครไม่ทำตัดแม่ตัดลูก
ห้าห้าค่ะยาฮูยาฮู
ไป
ล้านหนึ่ง
การ
อย่ากำมันล้านหนึ่งเกล
ผู้ชายเป็นเด็กชายทั้งหมด
อ๋อเป็นเด็กผู้ชายใช่ละหนึ่งล้านน่ะเดี๋ยวนะบอกเขาจะใส่บินสักครู่นะ
ไปเกลอย่าอิดออด
เกลมีโมโหอยู่นะ
โอเคเรียบร้อยแล้วน่ะมาเลย
พี่ไทยได้ดูจะรับดูได้ไหมเนี่ย
พี่เข้าไป
หนูต้องทำยังไงอะหนูไม่เคยเป็นอ่ะ
คุณหมอครับ
อ๋อโอ้รอแล้วนะ
ตังมีเหลือแหละ
ทำไมครับ
เดี๋ยวนะช่วย
อันนี้ล้านหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เขามาเปลี่ยนเพศเราต้องเลือกอันสองนะน่าจะเป็นอันหนึ่งล้านน่ะใช่
แล้วกดตดรนเหรอ
ใช่ตกลง
ตดรนเหรอนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ฮะ
ไอ้ทำไมหนูเป็นลิงอ่ะ
หนูอะไร
หนูเป็นลิงอ่ะ
ผมผมพูดว่าผม
ผมทำไมผมเป็นลิงเหรอครับ
พี่เลยปะ
ถูก
ทำไมผมเป็นลิงเหรอครับ
มา
จิบหายแล้วกู
โอ้
ช่วยผมด้วยครับคุณหมอครับ
มากับทีโน่
หมอช่วยไม่ได้เหมือนกัน
น้องเนี่ย
เดี๋ยวครับเร็วกว่านี้ครับผม
แล้วทางซาเวียนะครับ
ผมอ๋อ
แล้วหนูพูดหาไม่ได้แล้วเหรอ
ไอ้นะผม
หนูต้องพูดครับเหรอ
พูดให้มันเข้มแข็งนะครับ
ครับ
ผมถูก
ครับผม อืม
อ่ะ นิ่งๆโชว์ให้น้องดูหน่อย
เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวจะได้หนึ่งตัวนะ
ครับ
จะได้หนึ่งตัวครับ ครับครับ ครับผมอย่าเสียใจนะครับเด็กผู้ชายเดี๋ยวครับ เสียใจนานแล้วครับผม
เกียวจำไว้นะ
อืม
ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
แล้วเราเป็นอะไรอ่ะเขาถ้าเขารักเขาก็รักเขาจริงใจกับเราจริงๆอ่ะ
ใช่เหรอ
เจบอกให้หลวงพี่แต่งนี้ดิ
ใช่
แล้วถ้าเขาตกใจล่ะ
ตกใจ ถ้าเขาเลือกยังยังอยู่กับเราอ่ะแล้วแสดงว่าเขารักเราจริง
อุ้ยเกลขนาดยังไม่แต่งตัวยังเหมือนพี่เคป่ะ
อุ้ย
เร็วๆไปไปไป
พี่เคฟ
ฮะ
เมื่อวานพี่เคฟส่งข้อความมาหาเร็วด้วย บอกว่า ไปนั่งทะเลทำไมไม่มานั่งในใจผมล่ะ
ไม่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 เกล แล้วเนี่ยบอกว่ารันไทก้าแล้วไหนมีเคฟอีก
เออ มาละ
คือ
เกลยิ่งพูดยิ่งโดนเอาเว้ย
อันนี้มันมันน่าจะหลายเรื่องละหลายกระทง
ไม่ใช่พี่พี่พี่เทพเขาดูเขาก็มาขอคืนดีไงมี
แล้วก็ไปทิ้งเขานี่ มีหนูไม่ได้พูดนะ
หนูไม่ได้ทิ้งเขาทิ้งหนู เขาบอกเลิกหนูนะ
ฮะเกลเป็นคนบอกเลิกไม่ใช่เหรอน้องเขา
พี่เทพบอกเลิก
พี่
แต่เดี๋ยวเล่าเกลบอกเลิกนะ
เกลบอกเลิกเขาแล้วพี่เคฟก็ทำอะไรไม่ได้
มันคนละสารกันเลยนะที่เขามาเล่ามีน่ะเกลยังไง
เดี๋ยวเขาบอกให้มีไม่ได้เกลจะโกหกมีหรอ
พี่เทพบอกเลิกเร็วจริงจริง
พวกพี่ยังพูดความจริงกับมีเลยนะ
แล้วถ้าไม่ตรงกันทำไงให้ทำไง
คือมาแบบนี้หนูอะไม่ได้ตั้งใจจะเลิกกับพี่เคฟแต่หนูก็ตัดสินแต่หนูก็เดาใจแบบให้พี่เคฟเลือกเองอะไรอย่างนี้อ่ะ
อย่าๆเขาว่าเลิกกันไหนเพื่อให้เขายื้อแต่เขาไม่ยื้อ
เออ
แต่มึงเป็นอย่างนี้คงจะยื้อมึงหรอก
กางเกงอะไรเท่ๆนี้หนูใส่ได้ไหมหลุดตูดเนี่ย
สิบแปดจ้ะกางเกงสิบแปด
เกงสิบแปดจ้ะ
หนูใส่ชุดหลุดตูดแบบเนี้ย
เดี๋ยวมีจะพาไปจีบคนหนึ่งโอเคไหม
โอ้ย
โอ้
ทดสอบความเป็น
ยชอบครับ
คนผู้ชาย
ชอบครับ
ได้ได้ครับผมได้ครับ
ว้า
ได้ครับได้ครับมีได้ครับ
เฮ้ย
ช่างมาแล้วครับใครเรียกช่างเอ่ย
อ๋อคอซิต้าข้างหน้าเลยครับ ช่างข้างหน้าเลย
ชุดแดงเหรอ ชุดแดงอะนะเหรอ โอ้ดีเคเลื้อนจะตายใครแม่งจะมาชอบวะ กูถามจริง ไหนเราชุดดีเคอยู่ไหนวะ อุ้ยอยากใส่ชุดนี้อ่ะ
ค่ะ
พี่ยูกางเกงอะไรนะ
สิบแปดจ้ะ แล้วก็ทีเชิ้ตสิบห้า
อยู่ แปดอะไร
ทีเชิ้ตสิบห้าครับ
นี่เหรอ ไม่เห็นเฟี้ยวเลย
ครับ น้องต้องไปเปลี่ยนผมครับน้อง
เปลี่ยนผม
ใช่ครับ
กูแต่งเป็นไอวิลเลียมซะ ใครมัน อีน่ารักอ่ะ
อุ้ยมีครับ เฟยยังอยู่ออคุยหรือเปล่าครับมี
ต้องไปเปลี่ยนผมก่อนนะคะ
แล้วเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมอ่ะ เปลี่ยนเป็นชายได้ไหมครับ
อุ้ยครับ
อะไรนี้ว่าไงน้อง
เจอกันแล้ว เดี๋ยวไปรถตี
ฮัลโหล
น่าคิดว่า
รายนี้
แว่นใส่แว่นไหนดีอ่ะ แว่นกันแดดคืออะไรอ่ะ แว่นเมื่อกี้เหรอ โอเคเดี๋ยวไปหาผมก่อน
กันเนี้ย จัดไป
พูดครับด้วยนะ
ฮะ
ต้องพูดครับด้วย
ได้เลยครับ เออลืมใส่สร้อยเอาสร้อยออกว่ะ มีครับ มีครับ ผมอยาก ผมอยากเปลี่ยนผมครับมี
ได้ ได้ครับ
สองหมื่นห้า ขายยาวที่รอเลย
มีหนูต้องเอารถไปจอดแลน้ำเงินน่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ตรงแลน้ำเงินนะมีนะ
ร้องทำไม ร้องทำไม
เปล่าครับ วิ ทีนี้แหละ วิชอบหมดเลยอ่ะ
พูดให้มันแมนๆหน่อย
ครับ
ชอบหมดเลยครับ
ชอบหมดเลยครับ วิผมชอบหมดเลยครับพบทุกทรงเลยครับ
ถูกต้อง นี่แหละเกล
แล้วผมต้องปากเลอะไหมครับมี
ได้อันนี้ได้ไม่เป็นไร
ปากเลอะได้ใช่ไหมครับ
ได้น่ารัก
สองเก้าสามผมชอบอันนี้อ่ะ <laughs> อันนี้ก็ชอบ
อยู่ไหนครับ อยู่ไหนแม่
ใครมันงอม หนูไม่ได้งอมรถอ่ะน้องอย่างนี้ก็ชอบ หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์กับสองเก้าสามอะไรซื้ออ่ะ อันนี้สองเก้าสาม กับหนึ่งหนึ่งศูนย์ เกลบ้านฝนตกเหรอ ไม่ตกนะไม่รู้ไม่ ไม่รู้ไม่ตก ตกเหรอ อะไรอะผัวขาอะไรวะน่ะ ขอร้องเถอะ แม่ง
แต่งยังไง ปาขึ้นรถ
อะไรยังวะ
รู้สึกหมดไฟ
โอ้โหเกล
จริง
ครับ
กิริยาอาการนั่นมัน
ครับครับ ครับมีครับครับ ครับผม
เกล
เฮ้ยเพื่อน
ครับหมี
ครับผม
นี่แหละแบบนี้แหละ
คือมีมีครับผมผมอยากอยากเคลียร์หัวครับมีคือหัวผมจะแตกแล้วอ่ะ
อ๋อหนูเกล พี่ยังไม่ได้เบิกค่าข้าวเลยอ่ะพี่ต้องเบิกกับใคร
ครับเบิกกับหนูไอ้เบิกกับผมครับ
ฮัลโหล
พี่ซื้อข้าวไปแสนห้า
จ๋า
เอาไปสองแสนครับ
โอเคครับ
ไม่อ่ะ
ดิ้งพุดดิ้ง
ฮัลฮัลฮัลโหลครับครับ อ๋อ น้องน้องน้องทูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไว้คุยด้วยนะครับผมตอนนี้พี่ยังติดธุระ
ที่แกบอกเนี่ย
เฮ้ยพี่ทูแป๊บนึงครับผม พี่โอเค
ซื้อไปแสนห้าเหรอครับพี่ยู
โอเคครับครับครับ
แล้วก็มีที่คลายเครียดของมียังไม่รู้มีซื้อมาเท่าไหร่
ไม่ไม่
ปกติเลยครับผม ปกติครับผม
เพราะมันไม่บอก
ขอตังค์หน่อยครับผมไม่มีตังค์ใช้แล้วครับผมเหลืออยู่ ลบสี่สิบสอง
มีเงินไหมที่เกี่ยวอ่ะ
น้องน้องพี่ขอเบิกตังค์หน่อยน้องน้องพี่ไม่เหลือตังค์แล้วพี่ลบสี่สิบสอง
เอาเลยใช่ไหมครับ
เอาเลยครับน้องพี่ไม่เหลือแล้วพี่ลบสี่สิบสองพี่พี่กระเป๋าหนึ่งศูนย์หกน้อง
เท่าไหร่แล้วครับ
แสนห้าครับน้อง
แสนห้า
หนึ่งศูนย์หก
แอดมินติ๊กรายชื่อให้ด้วยนะ
ไม่มีตังค์แล้วหนึ่งศูนย์หกตังค์ติดลบสี่สิบสองบาท
ติ๊กติ๊กให้หน่อย ว่าเบิกอะไรไปเท่าไหร่
เร็วครับผมเร็วครับมีมีรอครับผม
สี่สิบหกเหรอครับ
ใช่ครับเอ้ยหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์หก
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ไปครับผม
มันมีค่าข้าวให้สองแสนไง ถ้าเราเบิกแค่นี้เดี๋ยวเราก็จะมีงบเหลือ
พี่เลียมรู้ยังอ่ะ
เราก็จะเอางบไปทำอย่างอื่นได้ จะรู้ได้ไงเหรอครับ ไม่รู้หรอครับ พี่วิลเลียมมันเคยสนใจด้วยเหรอครับ
โอเคครับผม